สวัสดีค่ะ อยู่กับน้ำนะคะ และวันนี้เราอยู่กันที่ถนนนิมมานเหมินค่ะ วันนี้นะคะ น้ำจะพาทุกท่านค่ะ ไปสำรวจความคิดเห็นของผู้หญิงยุคใหม่ เกี่ยวกับการเลือกซื้อผ้าอนามัย และปัญหาที่พบเกี่ยวกับการใช้ผ้าอนามัยค่ะ ไปกันเลยค่ะ เจอแล้วค่ะ กลุ่มเป้าหมายของเราไปถามกันค่ะ มีวิธีเลือกใช้ผ้าอนามัยยังไงบ้างคะ
ก็จะดูที่หนึ่งผิวสัมผัส ก็อยากชอบใช้แบบที่นุ่มๆ ไม่มีส่วนผสมของน้ำหอม เพราะว่าแพ้ง่ายค่ะ ถ้ามีส่วนผสมของน้ำหอมเนี่ยคิดว่ามันจะมีสารเคมีเจือปน อาจจะทำให้แพ้ได้
ของหนูก็จะเลือกตามความยาวเนาะแล้วก็ที่มันซึมซับดีที่มันไม่เปื้อนนะคะ
ก็จะเลือกแบบบางๆ แล้วก็ซึมซับง่ายอะค่ะ เพราะว่ามันกิจกรรมแต่ละวันของเรามันแบบว่า มัน หนูเป็นคนแบบผาดโผนหรืออะไรอย่างเงี้ย บางทีมันต้องแบบขอแบบบางๆ ซึมซับง่าย สะดวกสบายแบบยาวๆ ก็ดีแต่ว่าไม่ยาวมาก
หลักๆเลยเนี่ยก็จะดูจากโฆษณาก่อนเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเอามาลองใช้ก่อนว่ามันดีหรือเปล่าแล้วก็จะเป็นลักษณะของการบอกต่อ
ปัญหาที่พบบ่อยนะคะ ก็คือปัญหาผ้าอนามัยห่อตัวค่ะ แล้วก็กาวไม่ติดแน่นนะคะขอบคุณค่ะ
มันไม่ค่อยซึมซับได้นานเท่าที่ควรนะคะ แล้วก็อาจจะมีการห่อตัวที่มาก
เวลาใช้ผ้าอนามัยกลางคืนนะคะบางครั้งก็ซึมซับไม่ได้เต็มที่อะค่ะ แล้วก็ความยาวบางทีก็ไม่ได้ค่อยได้มาตรฐานเท่าไหร่ค่ะ
มากก็จะเป็นตอนกลางคืนค่ะ ก็แบบการห่อตัวอย่างเงี้ย เวลาเราพลิกไปพลิกมาหรือนอนหลายท่าค่ะ แล้วก็ตอนกลางวันก็จะเป็นพวกทำ activity หนักๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปัญหาเรื่องการ ไม่คงตัวของผ้าอนามัยอันนี้เป็นปัญหาหลักค่ะที่แบบเจออยู่ทุกวันนี้อะไรเงี้ยค่ะ
หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือปัญหาและวิธีการเลือกใช้ผ้าอนามัยของผู้หญิงยุคใหม่ งั้นเดี๋ยวเรามาฟังวิธีการเลือกใช้และเคล็ดลับการแก้ปัญหาต่างๆ จากการใช้ผ้าอนามัยจากผู้เชี่ยวชาญกันค่ะ
การดูแลตัวเองนะคะในช่วงมีรอบเดือน เราควรที่จะดูแลในเรื่องความสะอาดค่ะ ควรจะเปลี่ยนผ้าอนามัยเนี่ยอย่างน้อย 2-3 ชั่วโมงต่อ1ผืน เพราะว่าถึงแม้ว่ามันจะเต็มหรือไม่เต็มก็ตามนะคะ เพราะว่าการที่เราใส่ผ้าอนามัยนานๆเนี่ยมันจะทำให้เกิดการอับชื้น ซึ่งการอับชื้นเนี่ยก็จะนำมาซึ่งเชื้อโรค เชื้อแบคทีเรีย หรือเชื้อราต่างๆค่ะ การแต่งกายเราก็ควรที่จะแต่งกายให้ไม่รัดเกินไปอะค่ะ เพื่อที่จะทำให้มีการระบายเกิดขึ้นเนาะ การทำความสะอาดก็สำคัญนะคะ ควรที่จะทำความสะอาด อย่างน้อยเช้าเย็น ค่ะ ส่วนมาก ผ้าอนามัยจะผลิตมาจากวัสดุรีไซเคิลซึ่งจะมีสารฟอกสีต่างๆนะคะจะทำให้เกิดอาการแพ้ได้ เวลาเราเลือกใช้ผ้าอนามัยเราควรที่จะเลือกใช้ผ้าอนามัยที่ทำจากวัสดุธรรมชาติอย่างเช่น ใช้จากผ้าฝ้าย 100% ซึ่งผ้าฝ้าย 100% เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการดูดซับได้ดีซึ่งพอการดูดซับดีเนี่ยก็จะช่วยลดการเกิดการอับชื้นได้ค่ะ ในการเลือกใช้ในตอนแรกเลยเนี่ยควรจะเลือกดูบรรจุภัณฑ์ไม่มีการแกะหรือฉีกห่อมาก่อนค่ะส่วนพอเราแกะแล้วเราควรที่จะเก็บผ้าอนามัยในกล่อง บรรจุให้เรียบร้อยเพื่อป้องกันฝุ่นป้องกันแมลงค่ะหรือว่าถ้าเกิด เปิดมาใช้แล้วเราไม่ได้ใช้เนี่ยใช้ทิ้งไว้นานๆก็ไม่ควรนำผ้าอนามัยกลับมาใช้อีกค่ะวัสดุที่เราควรจะเลือกใช้ผ้าอนามัยนะคะควรจะเลือกวัสดุที่ทำจากธรรมชาติ เช่นใช้ผ้าฝ้าย 100% เพื่อจะช่วยในเรื่องการดูดซึมซึมซับได้ดี ลดการ เกิดปัญหาของแบคทีเรียนะคะซึ่งแบคทีเรียที่เราจะเจอได้บ่อยนะคะ จะชื่อว่าสแตฟิโลคอคคัส ซึ่งไอเชื้อสแตฟิโลคอคคัสเนี่ยเมื่อ มันสะสมกันมากเข้าเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดกลุ่มอาการที่เรียกว่า Toxic Shock Syndrome ซึ่งจะ Toxic Shock Syndrome เนี่ยจะทำให้เกิดอาการ เวียนหัว คลื่นไส้อาเจียนมีถ่ายเหลวปวดเมื่อยกล้ามเนื้อตามตัวได้ค่ะดังนั้นเราควรที่จะหลีกเลี่ยงการใช้ผ้าอนามัยแบบ คุณภาพไม่ดีค่ะ
ค่ะ และวันนี้นะคะน้ำก็มีทางเลือกใหม่ค่ะ ที่จะตอบโจทย์และแก้ปัญหาต่างๆ ในการใช้ผ้าอนามัยของสาวๆค่ะ สัมผัสถึงความสบายได้ด้วยตัวคุณเอง
ADORE Dreamy Night ปกป้องด้านข้างหลับสบายตลอดคืน ADORE Active Day บางเฉียบซึมซับเยี่ยมแห้งกว่าที่เคย ADORE Daily Fresh มีความสุขกับสุขอนามัยที่สดชื่นในทุกวัน ผลิตจากผ้าฝ้าย 100% ไม่ผ่านการฟอกขาว เจลดูดซับประสิทธิภาพสูง กระจายตัวอยู่เต็มแผ่น แถบกาวติดสนิท ไม่ทิ้งคราบกาว ซองอลูมิเนียมปิดสนิท เปิดปิดได้ภายหลังการใช้งาน ปกป้องยาวนานถึง 18 ชั่วโมง